ข้างสนอ
โผ แม่งวิ่งป่าลาบ
อีกแล้วพี่มันทำอีกแล้ว
อเดสัตว์จะขับแข่งกูเหรอไอ้เหี้ย
ค่าเบียร์ครับ กินพอกึ่มกึ่มพอนะครับ พอนอนหลับนอนแซบ
เอ้ยขอบคุณครับที่ตีวุฒิน้อง เมื่อกี้ไม่เห็น
สุดแล้วหายไป
หลุดแล้วเขาบอกหลุดแล้ว หลุดเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงชนกันเองอ่ะ ขึ้นมากูหายตัวเลยเนี่ย ยังวะ เขาติดกับพี่แค่ไอซีหรือเปล่าเวลามีคนถามแฟนพี่เหรอเขาเอามึงอึ้ง
ไปวอดซิตี้หาอาเฉินพี่ชายสุดที่รักพี่หน่อยครับ
โอ้ไม่ได้ไปครับไวริสหลุดแล้ว มันอ่าน มันมา มันมามันงงรถมาจอดนี่ได้ไง
เหี้ย โอ้ข้างสนอ
โผ โผข้างสอนอ
เอ้า
โผข้างสอนอ ไดมอนด์ ไอ้หน้าชมพูมันงงเว้ย มันงงเว้ย ฉันบอกผมเป็นโปร เห็นมาแล้ว ปึ๊บ
รับ
ไอ้รับ เมื่อกี้กูเห็นอะครับมันขึ้นนะแต่แบบไม่มีใครจกอะ
แม่งวิ่งป่าราบเลย แม่งวิ่งป่าราบเลยไอ้เหี้ย โดนกูจกเนี่ย ไอ้นี่บอกกูเห็นนะ
ไม่ได้ยินรีหูหน่อย
ปากแดงคมชมพูเหรอ
ได้ยินปะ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  ได้ยินไหม
อะไรนะพี่
โลโลได้ยินปะ
เออ ได้ยินแล้วเมื่อกี้เคสมันขึ้นตรงเนี้ยแต่ไม่มีใครจกอะ
ลีโอ
ticket ดิ ticket ดิ ticket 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 ไม่
มันบั๊กหรือเปล่า
bug ไม่ bug
ticket เหรอ ticket หาแอดมินเหรอ
ticket หาย
พี่เจอ ticket หน่อยดิพี่ ดิสออกอ่ะ
ดีโอ
ไม่ ticket ไปเลยมีคนดิสออกอ่ะจกแล้วก็ดิสออกอ่ะ
โอ้โหมันเอาสุดเลยนี่หว่า อันนี้คือเขาไม่รู้ถูกต้องแล้ว ไม่มีโปรล็อกครับพี่ เปาที่พี่เปา เฮ้ยผีโลบอกผีโลบอกผมไม่เอาผมกลัว
แต่มันไม่เมื่อกี้มันก็จกนะเว้ยจกแล้วแบบก็หายไปเลยอะ
มันขึ้นนะเว้ย
ตมเหรอ
พี่ลองแจ้งนายกเขาตมหนีหรือเปล่า
<laughs> ดูกูไปใกล้กัน เออตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ได้นี่ได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ มันไม่มาว่ะ มันเฝ้าเลยว่ะไอ้เหี้ยมันเฝ้าอ่ะ เขาเฝ้าหรือเขาเมินเนี่ย เขาก็ไล่อยู่เคสอื่นนะมึงไม่แหกตาดูหรอไอ้ควาย <coughs> มึงไม่เห็นเขาไล่หรอเนี่ยเมื่อกี้น่ะไอ้ควายโง่ มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นพระเอกนะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เขาไล่ quest อยู่ข้างล่างมันบอกให้เขาไปไล่ quest อื่นมีเฝ้าอยู่คนเดียว เนี่ย มันเหม่อหรือมันเฝ้าวะเนี่ย ในวอลไม่คุยน่ะ รี่จบแล้วครับรี่ยังไม่จบครับเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดินออกมาตรงนี้ มันวิ่งตามกัน โอ้เหม่อไอ้เหี้ย อ๋อไม่เหม่อไม่เหม่อ
เราที่เราจบเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่
นะฮะ อันนี้ต่อไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฟดูด
เอ้ยมันมีคนเข้ามาแล้วเว้ยแต่แม่งดิสออกไปแล้ว
อันนี้คือเขาไม่ได้รู้แล้วเขาอันนี้จริง เขาขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ เกรียนจัดอะไอ้เหี้ย เขาไปแล้วอันเนี้ย โอ้หมูสเต๊กกูยังไม่ได้จิ้มน้ำเลยเหี้ยมีอยู่4 อัน เว้ยน้ำจิ้มยังไม่ได้ใส่เลย มันรออยู่มันรออยู่ มันมารอตรงนี้ <laughs> มารอตรงนี้ <laughs> ได้มึงมารอตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวกูมาจกตรงนี้ เฮ้ย มึงรอตรงนั้นนะเดี๋ยวกูจกตรงนี้ มันมาแล้ว อึ๊บ
อีกแล้วพี่มันทำอีกแล้ว
อีกแล้ว ไอ้เหี้ย
จบกุลดิษไปอีกแล้ว
ครับไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไปนั่งเฝ้าตรงนั้นเว้ย เดี๋ยวแกล้งเดินมาเนี่ย ขอบคุณครับ ร้อนเชียวเลยเนาะก๋วยเตี๋ยว เอาแค่อุ่นก็พอไม่ต้องร้อนมากไงเดี๋ยวผมจะให้มันเห็นนะ ไม่เอาอ่ะ กินแบบจืดๆเนี่ย ได้เดี๋ยวไปกินเมี่ยงของแม่ก็ได้ เฮ้ย เขาไม่เห็นเว้ยเขาไม่ได้ดูข้างหลังเว้ย
จับได้ไหม
มันดิดไปอีกแล้วแต่ว่าพี่เจอชื่อมันอยู่
จับไปยัง
อุ๊ย
พี่ชายจะมาจบปูนข้างบนเหรอ ใช่ไหม อ่ะฮัลโหลครับพี่ชาย
มันเจอที่ผมยังวะ
ครับ
พี่ชายจะมาจบปูนข้างบนเหรอ
ได้ยินแล้วครับ
ใช่ไหมหรือว่าขับมันขับเล่นเฉย
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
ขับมารอเพื่อนมันหรือเปล่า
ๆเออมันมีคนจกอีกคนนึงนะลองไปดูกัน เราเฝ้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยแถวๆเนี้ย
ไอ้คนนี้ดีนะเป็นตำรวจดีนะแม่งมันรอจนกว่าจะรู้ว่าเป็นใครอ่ะ ไอ้คนเมื่อกี้สองคนเมื่อกี้ใครวะ เสียงเมียน่ารักไม่ใช่เมียครับน้องครับน้อง
วิทยา
เดี๋ยวบอกตำรวจล็อกมือผิด ให้ตำรวจจกอันนี้ก่อน ตำรวจล็อกมือผิด ตำรวจล็อกมือผิดคนครับ
แล้วเขาให้ป่ะพี่ประกันเนี่ย
เขาล็อกมือผมผิดอะแล้วเขาก็
พี่ไปทำอะไรมาเนี่ยโดนล็อกมือ
แคส เขาแคสครับเขาแกล้งผม
ใครอ่ะ พี่มีใครไล่คดีคนใส่หน้ากากหมูไหม
แล้วนี่ผมโดนเพิ่มไหมเนี่ยพี่ ผมก็ลำประกันไม่ได้
<laughs> มือทั้งหอ มันถ้าเล่นนะเนี่ย เขาก็สรรหาแบบหาด้วยนะไอ้เหี้ย เขาแม่งมีความพยายามจัดเลย นะให้บอกเขา ความพยายามแม่งเยอะนะคนเนี้ย ชื่อไกอะไรวะ KAI ไกไกโชไกชนนะไกชนเหรอ <laughs> เฮ้ยแม่งเฝ้าผมเลย แม่งเฝ้าผมเลย ขอรอบสุดท้าย ดึ๊บ เฮ้ยต้องกดอันนี้ได้เปล่าให้สิงตัวสิงตัว สิงตัวน้องมันเนี่ย ไก่ชนเหรอ K อะไรนะ KAI อะไรนะ K KAI กดรับชมเหรอ เอ้าทำไมกูมาดูคนนี้อ่ะ
เหี้ย สรุปแม่งสรุป ticket กูนี่คือทำไงนี่
จะปิดไปเถอะพี่
เหี้ย ticket นี้กูต้องแจ้งไหมนี่
นี่เดี๋ยว
<laughs> ปิดไปเถอะ
มึงตรวจบัตรเป็นต๊อดติ
บอก
MD เลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวบอก
<laughs>
พี่แนปก็ได้ เบนเกินว่ะ
โอ้โห
เกินเกินต้าน
คือมึงชัวร์ใช่ไหมมึงตรวจบัตรเป็นต๊อดติใช่ปะ
เออเลี้ยนจัด แบนไหม
โอ้ขอโทษครับเฮีย
เออ
ที่เมื่อกี้ที่เราไปช่วยที่อุตสาใครนะ
มันแม่งใส่หัวหมูไงตบสักที
หนูแท็กไม่ถูกอ่ะ
โอ้โหแม่งจะแบนกู ไม่บอกเขา
ที่อุตสาเมื่อกี้ใครนะที่หลบหนีหลังจากกับตะกุมอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยไอหัวหมูไอไม่ต้องแจ้งแล้วนะไอเหี้ยกด
มันจะแจ้งผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปบอกขอโทษเขาก่อน ไปไหนวะ โหลครับ โหลครับ โหลครับ
ครับว่าไง
ขอโทษนะครับมันแกล้งเล่นเฉยๆครับขอโทษครับ
พี่ต๊อดเหรอ
ใช่ครับใช่
ต๊อดจริงดิโอ้โห FC เลยพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
ได้ครับ
ปลดให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
มันจะแบนผมแล้วไอ้หน้าไหนคนบนรถอ่ะ ขอโทษครับอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับพี่ต๊อด
มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ Yeah ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมันคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็น king ใน FiveM มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ Yeah ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมันคนละเลนชะตามันคงลิขิต